คุณผู้ชมคะเป็นโอกาสดีสำหรับผู้ที่รักการปั่นจักรยานแล้วก็ผู้ค้าจักรยานค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเชิญชวนนักปั่นไปเที่ยวงาน International Bangkok Bike ครั้งที่ แปด นะคะ จัดขึ้นวันนี้วันแรกไปจนถึงวันที่ เก้า ตุลาคมค่ะ
ค่ะภายในงานก็มีการนำจักรยานนวัตกรรมใหม่ๆปี สองพันสิบเจ็ด มาร่วมจัดแสดงทั่วประเทศค่ะรวมถึงทั่วโลกของเราด้วยนะคะพร้อมกับมีการเปิดตัวเส้นทางจักรยานใหม่ ห้า ภาคสนับสนุนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ งาน International Bangkok Bike ครั้งที่ แปด ที่มีการจัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงเก้า ตุลาคมนี้ มีการนำนวัตกรรมและสินค้าจักรยานใหม่ๆในปี สองพันสิบเจ็ด มาจัดแสดงเพื่อให้ติดตามความก้าวหน้าของจักรยาน ซึ่งที่ผ่านมาค่ะ ประเทศไทยถือว่าเป็นศูนย์กลางตลาดซื้อขายจักรยานที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย โดยมูลค่าการนำเข้าจักรยานในช่วงเดือนมกราคมถึงกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีการนำเข้าจักรยานกว่า สอง ล้านบาทเพิ่มขึ้น สองร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท หรือว่าประมาณร้อยละสิบเอ็ด จากปีก่อนค่ะ เป็นการนำเข้าจากประเทศจีน ไต้หวัน และญี่ปุ่น ซึ่งมีการคาดการณ์ค่ะว่าปีนี้ตลาดจักรยานจะมีการเติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ โดยมูลค่ารวมของตลาด เจ็ดร้อย เจ็ดพัน ล้านบาทนะคะ คาดว่าตลอดทั้ง สี่ วันนี้จะมีผู้เข้าร่วมงาน หนึ่งแสนห้าหมื่น คน มีเงินสะพัดกว่า หกร้อย ล้านบาทค่ะ ขณะที่นายนพดลภาคพจน์ผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเตรียมจะเปิดตัวเส้นทางจักรยานเพื่อการท่องเที่ยว ห้า ภูมิภาคด้วยกัน ได้แก่เหนือกลางอีสานใต้และตะวันออก เพื่อส่งเสริมให้การท่องเที่ยวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เอาใจนักปั่นต่างชาติกว่า สามหมื่น คน อาทิเช่นเนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ อังกฤษ ญี่ปุ่น และนักปั่นไทยกว่า สี่แสน คนค่ะโดยคาดหวังให้นักปั่นมีส่วนสร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยวสู่ชุมชนไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทต่อปี นายนพรัตน์เมธาวีกุลชัย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือว่า ทีเซป ระบุว่างาน International Bangkok Bike สองพันสิบหก ครั้งที่ แปด นี้สามารถยกระดับองค์ประกอบของงานแสดงสินค้าที่มีมาตรฐานเพิ่มขึ้นเพื่อให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางแล้วก็เพิ่มโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการไทยในธุรกิจจักรยานกลุ่มอาเซียนด้วยค่ะ อีกทั้งยังเป็นเวทีกลางในการเจรจาด้านการค้าระหว่างผู้ประกอบการจักรยานทั้งในและต่างประเทศ เพื่อที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยอย่างต่อเนื่องค่ะ
เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะฮะหากว่าคุณผู้ชมท่านใดต้องการที่จะลดอ้วน
ค่ะ
ค่ะ
นะก็สามารถที่จะใช้จักรยานเนี่ยปั่นไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของทททที่ว่ามีการแนะนำได้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยมีการปรับปรุงเส้นทางไว้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ
จริงๆแล้วในหลายจังหวัดก็เริ่มที่จะมีเส้นทางจักรยานให้คุณผู้ชมได้ไปปั่นยามเช้ายามเย็นกันแล้วนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปีที่แล้วมีการนำร่องในพื้นที่เกาะกลางรัตนโกสินทร์ค่ะ
โอ้นะ
ติดตามข่าวกีฬากันต่อนะคะ